ประเทศกัมพูชา เพิ่งเกิดขึ้นบนโลกของเราได้แค่ 70 กว่าปีเท่านั้น แต่กำลังอ้างว่าเป็นเจ้าของปราสาทโบราณอายุพันปี ปราสาทโบราณที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้นอายุเฉลี่ยราวๆพันปี แต่กัมพูชานั้นเพิ่งเกิดปีคศ 1953 หลังฝรั่งเศสถอนตัว แปลว่าปราสาทเก่าแก่กว่าประเทศกัมพูชาถึง 9 ศตวรรษ แล้วอะไรที่ทำให้กัมพูชามั่นใจว่าตัวเองเป็นเจ้าของขนาดนั้น คำตอบคือไพ่ตายของกัมพูชา แผนที่ 1:200,000 ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้เมื่อ100 ปีก่อน แผนที่ฉบับนี้เคยปราบไทยมาแล้วบนศาลโลกในคดีเขาพระวิหารเมื่อราว 60 ปีก่อน ศาลตัดสินว่าไทยรู้เกี่ยวกับแผนที่นี้มานานหลายสิบปี และสามารถคัดค้านได้ตลอด แต่ไทยกลับไม่เคยคัดค้านเลย การไม่คัดค้านถือว่ายอมรับโดยปริยาย แล้วคุณล่ะ คิดว่าอาวุธที่ชื่อแผนที่ 1:200,000 นี้จะทำให้กัมพูชาชนะไทยได้อีกครั้งหรือไม่